สวัสดีครับอยู่กับพวกเรา
สนทนาภาษาบอลเย่
สนทนาภาษาบอล สวัสดีครับอยู่กับผมแอดมินโฟก
แล้วก็ผมแอดมินฟุกครับผม
สวัสดีครับผมแอดมินอ้วนครับผม
แล้ววันนี้เราจะมา
อัปเดตตารางคะแนนของพรีเมียร์ลีกนะครับผมประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาครับผม
อันดับที่หนึ่งนะครับไม่ใช่ที่ไหนไกลครับลิเวอร์พูลชูชัยแข่งไปทั้งหมด13เกมนะครับชนะ11เสมอ1แพ้1แต้มทั้งหมด34แต้มครับห่างจากอันดับที่2 9แต้มครับ แข่งมา13เกมเท่ากันครับแต่ แพ้ไปแค่เกมเดียวครับเลยทำให้แต้มนำ
แพ้ทีมอะไรครับคุณ แอดมินโฟครับ
น่าจะแพ้ทีมอะไรสักทีมหนึ่งครับแอดมินอ้วนครับตอนนี้เอาไป
ถ้า แอดมินฟุกจะไม่ผิดนะครับ น่าจะแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์เจ้าป่าครับ
อ๋อนอตติงแฮมฟอเรสต์เดฟเจ้าป่านั่นเอง
เจอได้ทุกทีมครับยกเว้นนอตติงแฮมช่วงนี้ครับ
ยกเว้นไว้ก่อน
ยกเว้นครับ ต่อไปครับผม อันดับที่2นะครับผม อาร์เซนอลปืนใหญ่ครับผม แข่งมาทั้งหมด 13 แมตช์นะครับผม มีทั้งหมด 25 คะแนนครับผม ชนะไป 7 เสมอ 4 ครับ และแพ้อีก 2 ครับผม โอ้ ซึ่ง ถ้าจะขึ้นที่ 1 ก็อาจจะตามลิเวอร์พูลลำบากนะครับ เพราะตอนนี้ห่างกันถึง 9 คะแนน
ก็ต้องภาวนาให้ลิเวอร์พูลแพ้
ใช่ครับผม
แต่ก็คงจะยากหน่อยครับลิเวอร์พูลตอนนี้
ใช่ครับผม น่าจะเป็นไปไม่ได้นี่
ลิเวอร์พูลตอนนี้
ออกแนวความมั่นใจแล้ว
ฟอร์มกำลังร้อนแรงเลยนะครับผม ยากที่จะหยุดจริงๆ
อันดับที่3นะครับก็จะเป็น เชลซีนะครับแข่ง13นัดเหมือนกันครับคะแนนเท่ากันกับอาร์เซนอลนะครับแต่ลูกได้เสียเท่ากันครับ เท่ากันแบบเป๊ะๆไม่มีอะไรแบบ คาดเคลื่อน
แล้วทำไมเชลซีถึงอยู่อันดับที่3แล้วอาร์เซนอลอันดับ2ครับ
อาจจะเป็นแบบว่าแข่งก่อนแข่งหลังก็ได้แอดมินโฟก
อืม
ต่อไปนะครับผมไบรตันนะครับผม แข่งมาทั้งหมด 13 แมตช์เหมือนกันหมดเลยนะครับผม ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด 23 คะแนนนะครับผม ห่างจากที่ 2 แค่ 2 แต้มนะครับผม ซึ่งตอนนี้ top four ก็ดุเดือดมากเลยนะครับผม แต่ว่ามันจะมีทีมหนึ่งครับที่แต้มห่างจากเพื่อนเยอะเลย โอ้ก็ ไบรตันนี่ก็ฟอร์มร้อนแรงเหมือนกันนะครับผม ต่อไปนะครับผม ทีมที่ 5
โอ้ทีมนี้เพิ่งเป็นแชมป์จาก ซีซั่นที่แล้วมาเลยครับ
ฤดูกาลก่อนนะครับผม
แมนเชสเตอร์ซิตี้ยูไนเต็ด
อืมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่มียูไนเต็ดครับผมไม่มี
อ๋อแมนเชสเตอร์ซิตี้แข่งไปทั้งหมด13แมตช์เท่าเพื่อนแล้วครับชนะ7เสมอ2แพ้4เป็นประวัติศาสตร์ครับ
คุณอย่าเอารวมกันคุณอย่าเอารวมกันเออ เขาไม่ชนะมาติดต่อกันประมาณ
4แมตช์เลยเหรอครับ
ถ้ารวมทุกรายการน่าจะ6-7แมตช์แล้วมั้ง
ใน
อ๋อนี่ไงครับ
ในพรีเมียร์ลีกจะไม่ชนะติดต่อกันมาตั้งแต่ 4 แมตช์แล้วนะครับผม 4 แมตช์ติดๆเลยอ๋อเป็นแบบ แชมป์นะครับแชมป์เก่ารู้สึกว่าฟอร์มซีซั่นนี้ drop ลงเยอะเลย
เหมือนจะขาดโรดี้เหมือนขาดใจ
แน่นอน
โรดี้ตอนนี้เจ็บด้วยครับผมตัวสำคัญ
เขาเขาเจอปัญหาตัวเจ็บเยอะไปหน่อย
แต่เป๊ปการันตีว่ากลับ
แต่ว่า
มาเนี่ย
มาได้แน่นอน
แต่ไม่รู้ว่าตอนไหนนะโอเค
ประมาณนี้ครับผม นี่ครับผมต่อไปครับผม Nottingham Forest หรือว่าคนที่ ทำให้ลิเวอร์พูลแพ้ไป1แมตช์นะครับผม แข่งมาทั้งหมด13นัดครับมีทั้งหมด22แต้มครับอยู่อันดับ6ครับโอ้โห ไล่ใกล้เคียงกับแมนซิตี้เลยครับสูสีห่างกันแค่แต้มเดียวเองครับผม
ใช่ครับผม
ตอนนี้ตาราง
เป็น
ซึ่ง รู้สึกดุเดือดมากเลยนะครับผม
อันดับที่7
ท็อตแนมฮอตสเปอร์ไก่เดือยทองของแอดฟุกเองครับผมโอ้โหทีมนี้ทีมรักเลยครับ แข่งมาทั้งหมด13แมตช์เหมือนกันครับแต่มีแค่20แต้มครับผม ซึ่งแบบ ก็กลางๆครับมันก็ถึงรู้สึกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่ว่า
แต่ทีมนี้เห็นบอกชอบกินทีมใหญ่ไง
ใช่ครับผมก็
อืม
ล่าสุดก็
โดนทีมเล็กๆตบ
ว่า
เสมอ ใจเย็นครับผมใจเย็นเพิ่งเสมอมาครับกับทีม
<laughs>
อ๋อ
ฟูแล่มนะครับผมโอ้แต่ว่า กินแมนซิตี้ไป 4-0 ครับโอ้โห
อืม
แมนซิตี้เอาไม่อยู่เลย
แต่เป็น คู่กัดกันมาตั้งนานแล้วใช่ไหมครับแมนซิตี้กับสเปอร์
ใช่ครับผม แน่นอนครับสเปอร์คู่อริเยอะเยอะหน่อยครับเยอะเยอะมากเลย
ใช่ รวมไปถึงลิเวอร์พูลด้วยนะครับเดี๋ยวเราได้เจอกัน
อ่า เอาโอเคครับ
เดี๋ยวเราได้เจอกัน
ได้เลยครับผม
อันดับที่8เป็น เบรนท์ฟอร์ด
เบนท์ฟอร์ดนะครับผมโอ้โหก็แข่งเท่ากับสเปอร์เลยครับแต้มก็เท่ากันเลยครับผมโอ้อันนี้ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่
ที่9ครับ
ต่อมานะครับผมทีมรักโอ้โหแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม
อันนี้ถูกแล้วใช่ไหมครับ
ยูไนเต็ดยูไนเต็ด
ถูกครับผมถูกครับเพิ่งเปลี่ยนถ่ายโค้ชใหม่เลยครับผมคนทีมนี้ คนที่เข้ามาคุมทีมแทนเทนฮากก็คือ
ลูเบนอโมริม
อ่า
เพิ่งเข้ามาได้แค่
สองนัดเองมั้ง
2 นัดล่าสุดนะครับผม1นัดเสมอไปและอีก1นัดกดไป 4-0 ครับโอ้โห
เหมือนเก็บกด
เก็บกดครับ
เก็บกดครับ สงสัย
โดนล้อมาเยอะแล้วอโมริมบอกทนไม่ไหว
สงสัย
ขอซักหน่อยแล้วกัน
สงสัย
มา top 10ครับ
ต่อไป
ฟูแล่ม
ต่อไปนะครับ top 10ก็จะเป็นฟูลแลมนิวคาสเซิลแอสตันวิลล่า
ซ่าในบ้าน
แอสตันวิลล่าพูดถึงแอสตันวิลล่านะครับผม ฤดูกาลที่แล้วนี่โอ้โห top 4นะครับผมขึ้น top
ดาว
ใช่ใช่
4
รุ่งของทีมเขานี่ชื่ออะไรครับ
โอลิวัตกินครับโอ้โหพุ่งแรงมากซีซั่นที่แล้วแต่ซีซั่นนี้เหมือนจะยัง ไม่ค่อยมาเท่าไหร่ครับอยู่ที่12มีแค่19แต้มครับผม
เครื่องยังไม่ติดครับเครื่องฟิตเครื่องยังไม่ฟิต
เครื่อง ยังไม่ติดครับผมอ๋อ
ยังอยู่เป็นวัยรุ่นกลางตารางอยู่ครับ
อ่า
อาจจะเป็นปักไอ เริ่มซีซั่นใหม่
ซีซั่นใหม่อะไรใหม่ๆ บอร์มัตต่อไปก็เป็นบอร์มัตอันดับ13เวสต์แฮมอันดับ14ครับ เอเวอร์ตันอันดับ15อ่ะ
อันดับ 16 นี่ทีมมาใหม่
พูดถึง เพิ่งย้ายขึ้นมาเลื่อนชั้นมาเลสเตอร์ซิตี้นั่นเองครับ
เขา เขาลงไปเล่นดิวิชั่นหนึ่งแค่ซีซั่นเดียวเอง แล้วเขาก็สามารถ
อืม
กลับขึ้นมาบนลีกสูงสุดได้
อ่า
แต่โค้ชที่ทำทีมอ่ะ ลาออกไป คุมเชลซีแทน
อ่าก็เลยฟอร์มรู้สึกว่า
อ่า
อืม
ยังไม่ค่อยฉูดฉาดเท่าไหร่
ยังไม่ค่อยร้อนแรงเท่าไหร่ครับผมแต่ว่าก็
อาจจะกลับมาได้
เป็นไปได้ครับผม
ใช่ เห็นล่าสุดข่าวบอก ได้โค้ชใหม่เป็นรุดฟานิสเตอรอย
อ่า
อ่า ชื่อคุ้นๆเหมือน
เหมือน
จำไม่ได้โค้ชจากทีมอะไร
อืม
รุดพนิตลอยคุมแมนยูแทนเทนฮากแป๊บหนึ่งก่อน
ชั่วคราวประมาณ 5 นัดประมาณ5
อ๋อ
อ่าซึ่งตอนคุม
นัด
อ๋อ
แมนยูก็รู้สึกว่าฟอร์มค่อนข้าง
ดี
กลาง
ดีไหมครับถือว่า
ไปในทางดีแต่ก็ไม่ได้ดีมากครับผม
ๆไปในทางดีแต่ไม่ได้ดีมากครับผมต่อไปครับ17ครับผมจะเป็นคริสตัลพาเลซอ่า
ตอนนี้ก็ต้อง
อันนี้ก็น่ารู้สึกว่าค่อนข้าง
คะแนนเท่ากันนะครับเป็น
อืม
หนีเป็นโซนแบบอันตราย
โซนหนีตายนะครับผม อ่า
แล้วสามทีมสุดท้ายอันนี้ก็คืออันตราย
โซนอันตรายแล้วครับผมมีวูฟแฮมตันอิปสวิชแล้วก็เซาท์แฮมตันนะครับผมซึ่งอิปสวิชกับเซาท์แฮมตันเพิ่งขึ้นมาเหมือนกันครับผมแต่ว่าก็อยู่ในโซนอันตรายแล้วก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วง
ใช่ใช่
อ่
ใช่
อื
า
แล้วยิ่งเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย
แต่แต้ม
เซาท์แฮมตันนี่
แต้มแต้มมีแค่5 แต้มเองครับ
อันตรายมากครับผม
ยังตามที่สบิทอยู่ประมาณ4 แต้ม
มี
อ๋อแฮมตันแข่งไปทั้งหมด
13 นัดเหมือนกันครับผม
13 แพ้ไป10นัด
โอ้โห
ใช่
ซึ่งรู้สึกว่า
ลูกได้เสีย-15เยอะซึ่งเยอะกว่าเพื่อน
อ่ารู้สึกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับน่าเป็นห่วงอย่างมาก อ่าก็ตารางคะแนนก็จะมีประมาณนี้นะครับผม สัปดาห์ที่แล้วมีคู่บิ๊กแมตช์นะครับคือ
ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ
แมนซิตี้
แมนเชสเตอร์ซิตี้
อะไรนะครับขออีกทีหนึ่ง
โทษทีครับ
แมน แมนซิตี้ครับผมจะมาดูว่าผลออกมาเป็นอย่างไร
อ่า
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 ซึ่งลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับเลยครับผมโอ้โห
แต่การเปิดบ้านของลิเวอร์พูลต้อนรับแต่ละทีมนี่ถือว่าเปอร์เซ็นต์ชนะแพ้นี่ เปอร์เซ็นต์แพ้นี่น้อยมากเลยใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่ครับ
ครับแต่ ละทีมครับ
เซน
ว่าเปิดบ้านรับแต่ละทีมไม่แพ้ แทบจะไม่แพ้
ใช่แพ้
อย่างมากก็แค่เสมอ
แพ้ทีมเดียวนะครับเอ้ยแต่ว่าที่แพ้ฟอเรสไปเยือนหรืออะไรผมก็จำไม่ได้นะครับ
อ่า
อืม
แล้วก็มีไปเสมอกับคนอาร์เซนอล
ลิเวอร์พูลเปิดบ้าน รับ การมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ อ่า ตอนนี้
และ line up 17 11ตัวจริงก็จะมี
ตัวจริงครับ คีเลอร์ครับอลิสันตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงครับ
เห็นบอกว่ากลับมาซ้อมเต็มรูปแบบได้แล้วแต่รอเช็คความฟิต
อ่า
ตอนนี้ก็ต้องส่งเคลเฮอร์ลงไปแทนก่อน
อ่า
ซึ่งอ๋อ เคลเลเฮอร์นี่ผมว่า
ควรเป็นมือหนึ่ง
ก็ยังรู้สึกว่าฝีมือช่วงนี้กำลังดีเลยกำลังเซฟได้สวยเลยกำ
กำลังเหนียว
ลังโอ้โหย
ใช่ เห็นเขาบอกว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่มีประตูมือสองนะมีแต่มือหนึ่งกันทั้งนั้นเพราะว่าเล่นเล่นเล่นดีกันทุกคน
อ่า โอ้โหโอ้ย
ใช่ครับแอดทีมครับ
เป็นทีมที่น่ากลัวมากเลยครับผม
แล้ว ฝั่งขวาจะเป็น
เป็นเทนต์นะครับกลับมาแล้วหลังจากที่อาการเจ็บไป
อ้าวแล้ว มาแล้ว
ก่อนเกมที่เจอมาดริดครับ
อืม
ก่อนหน้านี้จะเป็น
คอนเนอร์แบดลี่ตอนนี้แบดลี่เจ็บแทน
คอนเนอร์แบลลี่ อ่าก็เลยพักไปก่อน
แบดลี่เจ็บแทนใช่
แล้วก็เทนก็ยังไม่100%ใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่ใช่ครับจะไม่100%ก็ ลงไม่เต็มเกม
ถัดมาก็จะเป็นคู่หูเลยครับ โจโกเมสเวอร์จิลฟานได
และไวฟานได
แล้วก็เป็นโรเบอร์สัน
เป็นทางฝั่งซ้ายนะครับส่วนตรงกลางก็จะเป็น
อเล็กซิสแม็กอเลเตอร์ครับยืนคู่กันกับกาเฟนแบก กาเฟนแบกตอนนี้ รู้สึกว่าฟอร์มดีมาก
โอ้ เด่นดีมาก ต่อไปก็จะเป็นทางขวาก็จะเป็นซาร่านะครับคนดีคนเดิมของเรา
อ่า
ตรงกลางก็จะเป็นโซโบนครับโซโบสไลน์ ส่วนทางซ้ายก็จะเป็นโคดี้กาโกครับหน้าเป้าก็จะเป็นหลุยส์ดีอาร์ตนะครับผม
แล้วก็สำรองก็จะมีเป็น
เป็นนูนเยสมีฮาวิเอเลียตกลับมาแล้วนะครับหลังจากที่ข้อเท้าแตกไป
อ๋อ อ่า มีวัตลูเอนโดครับ
มีเอนโดมี
เคอร์ติสโจน
ยารอสนะครับ
เราไปดูฝั่งทีมเยือนกันดีกว่าครับแอดทีม ฝั่งทีมเยือนนะครับ
ฟังทีมเยือนนะครับผม ประตูเป็นโอเตก้านะครับผมเพราะว่า
เอดิสัน เล่นเล่น
ฟอร์มตกหรือเปล่าครับ
ใช่ฟอร์มตก
ฟอร์มค่อนข้างตกครับผม
จะเป็น ในรอบกี่ปีครับที่
อุ้ยหลายปีแล้ว
อลิซอนกับอลิสันไม่ได้เจอกัน
อู้ น่าจะหลังจากที่เขาก็เป็น ทีมชาติเดียวกันนะเนาะอ่า
อ่าใช่ครับ
ก็
อ่ะ
แต่ช่วงนี้เขาเล่นแย่ไปหน่อย
อ่า
เขา
อาจจะเป็นช่วง ยังไม่เข้ามือแล้วกันนะ
ฟอร์มค่อนข้างแกว่ง
ช่วงขาลงขาลง
อ่าแล้วฝั่งขวาก็จะเป็นวอลเกอร์
อืม วอลเกอร์ครับผมเป็นกัปตันทีมอาคานจี้ลูเบนดิอาสและอาเก้ครับผม แนวหลังจะมีสี่ตัวครับไอ้ยสี่คนนะครับผม
แต่เหมือนเห็น เดอะบอยไม่มีนะครับเหมือนนี้เป็นม้านั่งสำรองแทนแต่ว่ามีไม่คุ้นหน้าเลยครับคนนี้
อ่า อันนี้เป็นดาวรุ่งครับผม
ลุงมาใหม่เลยครับแอดบุ๊ก
เลวินครับผมมาใหม่ครับผมโอ้ดาวรุ่งเลย
ยืนคู่กับ
กุนโดกันครับผม เพิ่งย้ายกลับมาจาก
บาซ่า
บาร์ซ่าครับผมอ่า
เป็นห้องเครื่องเป็น key man สำคัญของเป๊ปอีกคนหนึ่งก็ว่าได้
ใช่ครับผม
แล้วก็แผงหน้าก็จะมีเบรนโดซิลวาฟิลโฟเดนแล้วก็
นูเนสครับผม ซึ่งตัวทำประตูหรือตัวสำคัญของ แมนซิตี้เลยนะครับผมจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเออร์ลิงเบลฮาลันด์นะครับผม
อ่า
ซึ่งโอ้โห
พ่อหนุ่มผมสวยของเราเอง
ฟอร์มดูเดือดมากเลยครับแต่ละทีม line up แต่ละทีมแต่ว่า กลางนี่หายไปอีกหนึ่งคนนะครับผมนั่นก็คือโรดี้ครับอาการบาดเจ็บแบบ เจ็บนานเลยนะครับผมน่าอาจจะถึงจบซีซั่นเลยนะครับ
ล่าสุดเห็นบอกเขาปิดเทอมไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
ปิดเทอมไปแล้วครับ
ยาวๆเลยเหรอครับ
ยาวๆนะครับไม่คงไม่ได้เจอเขาอีกนาน
ในมานั่งสำรองก็จะมีแต่มีเควินเดอะบอยนะครับ
โอ้โห
เดอะบอยกลับมาแล้วหลังจากที่
เดอะบอยกลับ
นี่นะครับ
เจ็บไปและไม่ฟิตนะครับ
มาแล้ว แจ็คกิลลิต
แต่เกมนี้ คือหลายๆช่องเขาบอกว่าเควินเดอะบอยจะได้ลงเป็นตัวจริง แต่ก็แอบอึ้งอยู่เหมือนกันว่าไม่ได้ลงนะครับ
อ่า
อาจจะเป็นตัวจริงในครึ่งหลัง มาครับลิเวอร์พูลเขี่ยมาครับ
เปิดมาครับ บุกจากซ้ายไปขวานะครับผม
ดูเลยครับออกข้างไปเลยครับ อาจจะช่วงแรกอาจจะไม่มีอะไรมากครับในช่วง5 นาที ถึง10 นาทีอาจจะยัง
อ่า
ดูเหมือนมียิงกันบ้างแต่ว่า ก็ยังไม่ได้แบบ
ยังไม่ได้
เข้าข้ออะไรขนาดนั้นก็จะมีเซฟมีอะไรกัน
อืมแต่ว่าเท่าที่ผมดูนะครับเป็นลิเวอร์พูลนะครับบุกหนักเลยนะครับบุกหนักจนมาถึงนาทีที่11นะครับผม
ใช่ครับครึ่งแรก
ใช่ครับ
เป็นมูฮัมเหม็ดซาลาห์ครับขึ้นบุกขึ้นมาทางกาบขวา
ซึ่งได้รับบอลมาจาก
เทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน
เทน
โหซึ่งจ่ายบอลสวยมากเลยครับผมแล้วซาร่ารับบอลได้ดีมากแล้วก็พาบอลขึ้นมาฝั่งกาบขวานะครับผม ลากจี้ขึ้นมาจนถึงหน้าประตูดวล1-1กับอาคันจี้ซึ่งอาคันจี้เอาโมเมดซาร่าไม่อยู่นะครับ ทำให้เปิดช่องหาจังหวะส่งให้ได้
บอลเลยหลุดไปถึงกักโปแล้วก็เป็น
โคดี้กักโปนะครับ
อ่
ประตูปลดล็
ประตู
า
อกเลยนะครับตั้งแต่นาทีที่11เลยนะครับจังหวะนี้ก็เป็น
ตำแหน่ง และไม่ล้ำหน้าด้วยนะเพราะว่าวิ่งมาจากข้างหลังนะครับ
ใช่ครับผม โอ้ลายเลี้ยงลายดีกันดีมากเลยครับผม
แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็น ผัดกันลุกผัดกันรับไปมานะครับก็ยังไม่มีอะไรมาก
ใช่ แต่ส่วนมากก็ครึ่งแรกก็จะเป็นลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายโถมอยู่ฝ่ายเดียว
ใช่ครับผม
จังหวะนี้ก็มีเข้าข้อหลายลูกครับแต่ว่าก็
เหมือน ก็สอยนกสอยกาไป
อ่าไม่ ไม่เป็นประตูครับผมกักโปยัง ยังไม่เข้าฟอร์มเท่าไหร่
ไปดู จุดเปลี่ยนเลยนะครับทำให้ลิเวอร์พูลนำมาอันนี้เพราะจังหวะไหนครับ
มันจะมีจังหวะสำคัญนะครับผมซึ่ง จะเป็นช่วงเริ่มครึ่งหลังนะครับผมช่วงครึ่งหลัง
นาทีที่ประมาณ70-80หรือเปล่าครับแอดมินฟุกครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับขอโทษครับไม่ใช่เริ่มครึ่งหลังก็เกือบท้ายๆครึ่งหลังแล้วกัน
ท้ายเกมท้ายเกม
เกือบท้ายเกม ก็จะเป็นจังหวะที่
เหมือนบอลคืนหลังหรือเปล่าครับ
แมนซิตี้ได้บอลคืนหลัง แล้ว รูเบน ดิอาสของแมนซิตี้นะครับผมไม่ระวังหลังจึงทำให้นูนเยสนะครับผมได้เข้ามาปั๊มเอาบอลแย่งบอลไปได้แต่วอลเกอร์นะครับผมพยายามจะเก็บบอลคืนซึ่งวอลเกอร์ก็ไม่เห็น
อ่า
หลุยส์ดิอาซที่อยู่ข้างหลังครับ
ลูอิสดิอาสใช่ครับผม
ดิอาร์นี่เขาจวดอยู่แล้ว
ใช่เพราะเป็นสายจวดอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลยโคเด
แล้วก็ฉกไปครับแต่ว่าจังหวะนี้ซาร่ารู้ตัวอยู่แล้วว่าตัวเองล้ำหน้า
ล้ำ
จังหวะ
แน่นอน
หน้าครับใช่เขา
ใช่ครับ
ก็
ไม่สามารถเล่นได้อยู่แล้ว
ไม่สามารถเล่นได้
จึงทำให้ดิอาร์ตลากเข้าไปคนเดียวเลย
ไปดวล1-1กันกับ
โอเตกาครับผม
แต่โอซาก้า
ซึ่ง โอเตกาเสียเหลี่ยม
เสียเหลี่ยมไปนิดเดียว
ใช่
ไปนิดเดียวครับ
เสียเหลี่ยมจริง
จึงทำให้ วิ่งออกมาคว้าไม่เจอบอลนะครับโห
เจอแต่ตีน
ๆเจอเท้าของหลุยส์ดิอาซแทน
เจอเป็นขาของลุยดิอาร์ตแทนนะครับผม
อ่า
เรียบร้อยครับลูกนี้ก็เลยเป็น
กรรมการก็เลยเป่าให้เป็นจุดโทษทันทีครับผมโอ้โห
โทษ ใช่
ซาร่าคนดีคนเดิม
น่าเสียดายจริง
แมตช์ที่แล้วก็
ๆแมตช์ก่อนหน้า
น่าเสียดายครับเขายิงไม่เข้า
เขายิงออกฝั่งซ้ายครับแล้วแมตช์นี้เขาเลยแก้ตัวยิง
ยิงออกใช่
แมตช์
ไปที่
ฝั่งขวาแทน
ใช่
ฝั่งขวามือของซาร่าหรือว่า
แต่โอเตก้าก็สามารถไป
โดดถูกทางนะถือว่าโดดถูกทาง
ได้
หรือว่าโดดถูกทางแล้วก็ แต่ซาร่าเฉียบคมกว่า ยิงเข้าไปเลย ก็เป็นประตูที่สองครับทำให้ลิเวอร์พูล ถือว่าแบบใจชื้นขึ้นมาเลยแบบ
ใช่ นำ
นำ
2-0
2-0ก็ทำให้ลิเวอร์พูลขึ้นมาเป็นจ่าฝูงได้แบบ
ใช่
เขานี่
แต่มันช่วงท้ายเกมแล้ว ก็สามารถปิดกล่องได้แล้วล่ะเพราะว่าคงตามไม่ทันแล้ว
ถ้าอีกลูกหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับโป๊กโป๊กโป๊ก
คืออะไรครับแอมโฟ
ตอกฝาโลงครับผม
ไม่
อ่า
ก็จบกันไปครับด้วยสกอร์
ถือว่าดุเดือดมากในรอบปีนะครับ
2-0นะครับ
ลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนซิตี้ได้ดุเดือดครับผม ซึ่งคว้าชัยชนะไป2-0ครับผม
ครับแต้ม
คนทำประตูมีใครบ้างครับคุณแอดมินฟุกครับ
เต็มเต็ม นาทีที่11ครับเป็น
โคนี่กักโปครับผม
กักโป แล้วก็นาทีที่
แอสซิสต์โดยซาร่าครับผมนาทีที่11กักโป ต่อมานะครับผมนาทีที่77 เป็นจุดโทษของโมฮัมเหม็ดซาร่าได้รับการ
เฮ้ย
เป็นคนลงมือสังหารครับผม
สังหาร
ใช่
แล้วก็เฉียบคมมากครับซาร่า ยิงจุดโทษโอ้เฉียบคมมากสุดยอดมากครับแมตช์นี้ ต่อมานะครับผมจะเป็น
มีคู่เดือดเดือดอีกหนึ่งคู่ไหมครับ
ประมาณ 2-3 คู่ครับ เราจะยกตัวอย่างเช่น เดือดๆเลยนะครับผมจะเป็น เชลซีไหมครับเอาเชลซีไหม
แอน เชลซีครับ
ใช่เชลซี
เชลซีกับแอสตันวิลล่าครับมากันคู่ที่2ดุเดือดประจำสัปดาห์ไม่แพ้กับ
เชลซีกับแอสตันวิลล่า
ลิเวอร์พูลเจอกับแมนซิตี้เลยนะครับผมซึ่งก็คือเชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าครับผมโอ้โห ดุเดือดมากครับเกมนี้ ซึ่ง line up 11 ตัวจริงจะมีตามนี้นะครับผม นำทีมโดย
โอ้โห
นำทีมโดยโคพาเมอร์นะครับผม
แล้วแอสตันวิลล่าก็มาวัดกินคนดีคนเดิม
ฝั่ง โอลี่วัตกินนะครับผมโอ้โหสองคนนี้เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงเลยนะครับผม
อ่าใช่
ทีมชาติเดียวกันหรือเปล่าครับสองคนนี้
ใช่ครับผมเป็นทีมชาติเดียวกันแต่ว่าต้องมาเจอกันเอง
เป็น
ซึ่งเกมนี้
เราเข้าไปชมกันเลยครับ ฝั่งแอสตันวิลล่าเป็น
เป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนครับ
เปิด ไปเคลียร์ก่อนครับ
บุกจากซ้ายไปขวาครับผม
6 นาทีแรกก็
นาทีแรก
เป็นเชลซีครับ
อุ้ยแจ็คสัน
โอ้โห
จังหวะนี้นะครับผมเอ็นคุณครูได้ปั๊มบอลมาได้แล้วก็จ่ายคืนเพื่อนหนึ่งจังหวะแล้วก็เพื่อนก็ส่ง แทงให้เอ็นคุณครูคืนอีกหนึ่งที
ถือว่าเป็นจังหวะอันตรายนะครับของแอสตันวิลล่าถือว่า
นี่ครับผมโอ้โหซึ่งเอ็นคุณครูเปิดเข้าไปให้นิโคลัสแจ็คสันแบบไม่ล้ำหน้าแล้วก็โอ้ตรงตัวพอดีสวยมากเลยครับผม
พลาด
ถือว่านักเตะเชลซีนี่ ดีมากนะครับเพราะว่า
พัฒนา
กลับเข้าลายล้ำหน้าทันได้ด้วยนะครับ
เรามาดูนาทีที่ 14 กันต่อเลยครับ จังหวะนี้เป็นไงครับแอดทีมครับ
โอ้โหโอลี่วัตกินครับแย่งบอลคืนมาได้ครับหลุดเดียวมาครับเพื่อนขอบอลแต่ว่าโอลี่วัตกิน
แอสตันวิลล่า
ขอลอง
เลือกที่จะยิงเองครับผมโอ้โหซึ่งน่าเสียดายมากเลยครับผมติดเซฟไป
เรียบร้อย
ติดเซฟไปนะครับ
เพื่อนก็แอบโวย
เขาคงมั่นใจว่าเขายิงเข้านะครับ
อ๋อ
แต่
เพื่อนก็แอบโวยนิดหน่อยนะครับผมว่าเอ้ยทำไมไม่ส่งเราโล่งนะอะไรประมาณนี้ครับผม น่าเสียดายจริงๆครับผม
ไปจังหวะต่อไปเลยครับเป็นบอลของ
แอสตันวิลล่า
แอสตันวิลล่าแอสตันวิลล่า
จะบุกขึ้นมานะครับผมแต่ว่าเสียบอลหน้าประตูเลยครับผม
ใช่ครับ
ใช่
โดยโคพาเมอร์ตัดบอลได้นะครับผม
ถือว่า
ลากจี้มาแล้วก็ลองซัดเองหนึ่งที
ถือว่าเกือบโดนลงโทษ
ใช่ครับ
ใช่ครับผมโอ้โห
โคพาเมอร์นี่สุดยอดมากครับเพราะว่า เป็นตัวขยันอีกตัวหนึ่งโอ้
เอ้า
แต่ว่า
ดูนะ
อ้าวจังหวะนี้เป็นบอล
เป็นบอลแบบเหมือนคืนหลังแต่ว่าส่งให้ผู้รักษาประตูแต่
ก็เลยจะเป็น
ใช่เป็น
ฟรีคิก2 จังหวะ
สองจังหวะ
คนหน้าที่รับสังหารโหดก็คือโคพาเมอร์นะครับผมซึ่งแอสตันวิลล่า
ลงมา11 คนแล้ว
ผู้เล่นทั้ง11คนยืนอยู่ในประตู
ยืนอยู่หน้าประตูครับ
ทุกคนเลยครับผมโอ้โหซึ่งแบบ นานๆทีเราจะได้เห็นภาพแบบนี้นะครับผม
ใช่ครับ
น้อยมากที่จะเกิดแบบนี้ ครับผมโคพาเมอร์ก็หลอกไปหนึ่งทีแล้วก็มีการ ยึกยักยึกยัก
เปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุด
ซัดโอ้โหซึ่งโคพาเมอร์ก็ แล้วก็ลองซัดอีก
ซัดต่อ
ซึ่งไม่เป็นประตูนะครับผมลูกนี้
โอ้โห
โอ้โห ถือว่าอันตรายครับ
อันตรายครับลูกแบบนี้น่ากลัว
ก็กลัว
โกโกโก
นาทีที่35ครับเป็นเชลซีอีกแล้ว
บุกขึ้นมาอีกแล้วครับผมโอ้โหเอนโซ
เชลซี เอนโซ
โอ้โห
เฟอร์นันเดสโอ้โห
ชุดเดียวเลยครับนาทีที่35
กัปตันทีมนะครับ line up
อ๋อ assist ไม่ไปไหนไกลแล้วครับมีอยู่ไม่กี่คน
ใช่
คนดีคนเดิมครับโค พาเมอร์
อือหือลูกนี้อาจจะไม่เข้าข้อเท่าไหร่ครับนาทีที่40
ยิงบทไปนิดนึงครับ
เอาแล้วไม่ไหวแล้วเจ็บขอเปลี่ยน
รู้สึกว่า เอมี่มาร์ติเนสเจ็บนะครับผม เลยทำการเปลี่ยนประตูของแอสตันวิลล่า
อ่า
นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเหมือนกันนะครับผม โอ้ซึ่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งเจ็บอย่างนี้ก็ โอ้น่าเสียดายนะครับผม
ใช่ครับ
ครึ่งแรกก็ไป2-0แล้วครับ
โอ้โหซึ่งครึ่งแรกก็ดุเดือดมากเลยครับ
อุ้ย
และจังหวะทดนาที ของครึ่งแรกนาทีที่1นะครับผมหรือนาทีที่46ในเกม โอ้โหได้มีการลองยิง1ครั้งแต่ว่าวัตกินก็จบสกอร์ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับผมน้ำหนัก ไม่ค่อยได้เท่าไหร่
น้ำหนักขาดนิดนิดหน่อยครับ
แต่ทิศทางดีครับผม
วันนี้อาจจะไม่ใช่วันของเขาครับ
ใช่ครับผมเริ่มครึ่งหลังมาครับผมแอสตันวิลล่าขอบุกคืนบ้างครับโอ้โหแทงหลุดมาแล้วครับผม จังหวะโอ้ล็อกหลบแล้วก็ลองซัดอีกหนึ่งครั้งไม่ได้เหมือนเดิมนะผมติดเทปจริงๆครับ โอ้โห
วันนี้รู้สึกว่า
วันนี้เป็นวันของเชลซี
ใช่
แม่น่าเสียดายจริงๆโอ้โห
หลุดมาเดี่ยวๆเลยครับ ได้ตาเต็มข้อเลยครับ ได้ลองถือว่าได้ลองยิง
อ๋อ วันนี้
เสียบอลแล้วครับจาก
เอนโซปั๊มบอลได้ครับ
เอโซโอ้โหแทงขึ้นมาครับผมนิโคลัสแจ็คสันตามเก็บบอลได้หรือซัดโอ้โห
โอ้ย
น่าเสียดายไม่เป็นประตูเหมือนกันครับลูกนี้
ถ้าเข้าลูกนี้ perfect มากมากเลยครับ
ใช่ครับผม
แต่ว่าบุกไม่หยุดเลยใช่ไหมครับครึ่งหลังมาเชลซี
ครึ่งหลังใช่
เชลซีเพื่อจะการันตี3แต้มขออีก1ประตู จังหวะนี้ครับฟรีคิกเล่นสั้นกันครับ มาดูเอเก้ ล็อกหลอกยังไง เห็นโคพาเมอร์วิ่งโคพาเมอร์ล็อกหลบเข้าซ้าย
โอ้
โอ้โห
โอ้โห ได้แต่ยืนดูเลยครับผู้รักษาประตู
เรียบร้อยครับผม โอ้โห โคพาเมอร์เข้าซ้ายปั่นอย่างสวยครับผม
ยอดครับ
โอ้โหผู้รักษาประตูไปไม่ทันแล้วครับผม
ขาตายไปเรียบร้อยได้แค่ยืนดู
โอ้โห
จังหวะนี้เสียงพากย์เข้ามาในหัวเลยครับจังหวะนี้
ยังไงครับแอดมินพบ
โอ
อ๋อ้
พาเมอร์
โอ้โคพาเมอร์นี่ดาวรุ่งพุ่งแรงสำหรับ
สุดยอดครับ
เชลซีจริงๆนะครับผม ฤดูกาลที่แล้วก็สุดยอดฤดูกาลนี้ก็ฟอร์มยังไม่ตกเลยนะครับผม
เป็นคนแบกมาก
เป็นเดอะแบกของเชลซีคนหนึ่ง
เดอะแบกของเชลซี
ทำให้เพื่อนมีแรงขึ้นมาในการเล่นนะครับ
ใช่
ใช่ครับผม
แล้ว ผมรู้มาว่าเขาเล่นได้ทุกตำแหน่งของตัวรุกเลย
โห
แบ็คซ้ายก็ได้ใช่ไหมครับ
แบ็กซ้ายก็ได้หน้าเป้าก็ได้ถึงลงไปยืนหน้าต่ำก็ได้นะครับ
หน้าเปิดเป็นประตูได้ไหมครับ
อื้อหือเล่นได้เล่นไปแล้ว
อ๋อ อันนี้น่าจะไม่ได้นะครับผม สองคู่บิ๊กแมตช์ใหญ่ๆประจำสัปดาห์นี้ก็จบไปแล้วนะครับผมก็จะมีประมาณนี้ครับผมซึ่ง เราจะมาสรุปให้ฟังอีกครั้งก็คือ ลิเวอร์พูลได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ แล้วก็เอาชนะไปด้วยสกอร์
อ่า
2-0
2-0 นะครับผม
ทำให้แต้มห่างขึ้นมาแล้วครับแล้วก็คู่ที่2ครับก็จะเป็นเชลซีเปิดบ้าน
เชลซีและ เจอแอสตันวิลล่าครับ
คู่นี้
ก็
ซัดกันไป 3-0 แล้วครับครึ่งแรกก็โดนไป2ลูกแล้ว
ใช่
ถือว่าแอสตันวิลล่ายังมีข้อผิดพลาดเยอะอยู่นะครับในสัปดาห์นี้
ถือว่าเป็น ใช่ครับ
อืม ตัวเปลี่ยนเกมของแอสตันวิลล่าก็อาจจะมีส่วนนะครับเช่นประตูเมื่อ
ใช่ประตูเจ็บอย่างเช่นมาร์ติเนสเจ็บอะไรอย่างงี้นะครับ
แต่ไม่ได้เปลี่ยนออกหรือเปล่าเมื่อกี้
ทีมก็
อ๋อเปลี่ยนออกเปลี่ยน
เปลี่ยนครับเปลี่ยน
เปลี่ยนแล้ว
ออกช่วงครึ่งหลังครับผม แอดมินโฟกอาจจะดูไม่ทัน
อ่า
เล่นเกมอยู่
อ่า อ่ะ ก็จบไปแล้วนะครับผมว่าสำหรับรายการของพวกเราก็คือสนทนาภาษาบอลนะครับผม
ใช่
อ่าพวกเราก็จะมาให้ความเฮฮา วิเคราะห์บอลนิดหน่อย
วิเคราะห์ตามภาษาคนดูบอลทั่วไป
ทุกอาทิตย์วันอังคารเวลา
ใช่ ตีสองครับผม
อ่าเจอกันได้นะครับผม สำหรับวันนี้พวกเราแอดมินทั้ง3คนก็ขอกราบขอบคุณและขออภัยด้วยนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดใดๆ
ใช่
พอดีพวกเราก็มือใหม่กันอยู่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมมากครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ